จบลงด้วยดี เป็นที่ปลื้มใจนะ ที่สวดนี่แหละ มันไพเราะ มัน เป็นอรรถเป็นธรรม ก็จบลงด้วยสวัสดีนะ เห็นไหม เป็นไงโยมได้ อะไร โยมได้สติได้สมาธิได้ปัญญาไหม ที่สวดเนี่ยนะ บทธรรมจักรนี่ แต่อาตมาได้อันหนึ่ง ที่ฟังสวดก็คือ ได้ พระพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าคือลมหายใจสุดท้ายของเรานะ ที่อาตมาได้นี่นะ พระพุทธเจ้าคือลมหายใจสุดท้ายของเราแล้วโยมจะว่ายังไง โยมจะว่ายังไง ถามแล้วก็ในหัวใจนะ ในหัวใจนะ มันได้อย่างนี้นะ ที่ฟังสวดนะ พระพุทธเจ้าคือลมหายใจสุดท้ายของเรานี่ ไม่รู้อธิบายด้วย มันไม่รู้จะอธิบายด้วยแต่ว่ามันได้อย่างนี้โยมได้ยังไง โยมได้ยังไง ก็ต้องถามต้อง ซักซ้อมนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่า ทั้งรุ่นเก่านะ มีทั้งรุ่นเก่านะรุ่นเก่ารุ่นใหญ่ รุ่นกลางมีรุ่นกลางมีรุ่นใหม่นี่คนรุ่นใหม่ก็มีคนรุ่นใหม่นะ รุ่นเก่ารุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นใหม่นี่คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ก็เป็นส่วนน้อย คนรุ่นใหญ่ก็ พอประมาณคนรุ่นกลางก็จะเยอะคนรุ่นกลางที่เข้าวัดเนี่ย แล้วก็ดูแล้วครอบครัวนะ ครอบครัวที่ทยอยมาที่ทยอยมาหรือว่ามา อย่างนี้แหละ มันสุดยอดนะ มันสุดยอด ของชีวิตก็ว่าได้เนาะ คือสุดยอดของชีวิตนะ ก็ให้ สำคัญนะให้สำคัญ ให้สำคัญอะไรสำคัญกับ ชีวิตหนึ่ง สำคัญกับเวลาหนึ่ง สำคัญกับ กัลยาณมิตรหนึ่งใช่ไหม สามนะ สามนะอันนี้ก็ให้เป็นหัวข้อนะ หัวข้อให้ทุกคนได้ พิจารณา นี่แหละต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่อาตมาเห็นอย่างนี้แหละ ส่วนบางคนก็ จะถ่ายรูปอย่างนี้นะ เวลา มาสวดมนต์หรือมานั่งสมาธิถึงเวลาเขามานั่งสมาธิบางคนก็จะถ่ายรูปอย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรเนาะ ไม่ควรนะเพราะอะไรเพราะเวลาของเรามันจำกัด ที่ถ่ายนี้มันเป็นไสยศาสตร์มันเป็นใน ข้อมูลที่ เรียกว่าเอาตัวตนนะ เอาตัวตนนั้นไม่สลายเลย ไม่มีวันที่จะสลายตัวตนเรียกว่า เอาสิ่งภายนอก ไม่ถูก ไม่ถูกนะคนรุ่นใหม่เนาะต้องเก็บ ต้องเก็บใจ ต้องเก็บใจรุ่นเก่าเหมือนกันต้องเก็บใจต้องเก็บอารมณ์หรือว่าภาพอะไรต่างๆนี้มันไม่สลาย ต้องยกเลิก <laughs> ต้องยกเลิกต้องตั้งใจแม้แต่หนึ่งวินาทีนะเสี้ยววินาทีเนาะก็ตั้งใจ ตั้งใจแล้วตั้งสติ ตั้งสติแล้วมีสัมปชัญญะ เห็นไหมเสี้ยววินาทีเดียว นิดเดียวเห็นไหมอาตมาก็จะลื่นลมนะ เขาเรียกว่ากรรมภาคสอง โอเคกรรมภาคสองมันตามมารอบ10 ปีรอบ10 ปีหรือ11 ปีเนี่ยตอนนั้น5อาจารย์จะจำไม่ผิดก็59อยู่ที่วัดทรัพย์ทวีก็เป็นวันพระเหมือนกันวันพระใหญ่ที่ยกกับหลวงพ่อใหญ่นี่เมื่อวานนี่นะที่เห็นไหมเสี้ยววินาทีเร็วกรรมภาคสองก็ตามติด ก็ใช้นี่นะเราก็ใช้นี่เพราะว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริต ชีวิตมันเป็นทุจริตร่างกายมันทุจริตทุจริตก็มีเบียดเบียน เบียดเบียนเบียดบังหรือว่าตั้งแต่มดตัวเล็กๆหรืออะไรปลวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราไม่รู้นะเราไม่รู้แต่นี่แหละตัวนี้ที่เราต้องเน้นเนาะ ต้องเน้นภาคปฏิบัติก็ช่างหัวมันอดีตที่ผ่านไปอนาคตที่ยังไม่มาถึงก็เอาปัจจุบัน ที่หลวงพ่อใหญ่โฟกัสนะ โฟกัสไม่ใช่ถ่ายภาพไม่ใช่ถ่ายภาพโฟกัสไม่ใช่ถ่ายรูปโฟกัสคือถูกต้อง ความเห็นถูกต้องความเห็นถูกต้องก็ แปลว่า เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวมนะ ความเห็นถูกต้องนะความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติตรงก็ประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวมถ้าอย่างนี้ได้ ถึง 99% นี้เต็มร้อยนี้เรียกว่าเราเป็นตัวแทนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะ นี่ลมหายใจนี่พระเจ้าที่มาโปรดเนาะ พระเจ้าที่มาโปรดนะเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงธรรมให้เราเลย นี่เนี่ยที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าคือลมหายใจสุดท้ายของเรา มันก็มาจากเหตุจากปัจจัย ก่อนที่มันจะเป็นลมหายใจสุดท้ายฮะ มันก็ต้องมีลมหายใจแรกใช่ไหม ให้คิดเนาะ ลมหายใจแรกของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเอาเมื่อเช้านี้ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาลมหายใจครั้งแรกนะ เป็นอย่างไร รู้ไหม ลมหายใจครั้งแรกรู้ไหมไม่รู้ แต่เขาก็มีอยู่โดยธรรมชาติเรียกว่า ลมหายใจ ที่จะเป็นลมหายใจสุดท้ายก็มีลมหายใจครั้งแรก ให้จดให้จำนะ ทุกท่านทุกคนเพื่ออะไรเพื่อสติสัมปชัญญะเพื่อไม่ตั้งอยู่ในความประมาทนะความประมาทมันก็จะ หลอกหลอนให้เราลุ่มหลง เราก็จะไม่สามารถที่จะยกเลิกตัวยกเลิกตน ความเห็นผิดนั้นมีเยอะ เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดนั้นมีมาก ใครก็มีพระพุทธเจ้าก็มีพระอรหันต์ก็มี มันมีมาตั้งแต่กำเนิด ถ้าไม่มีความเห็นผิดไม่มีมิจฉาทิฏฐิก็ไม่มีพุทธเจ้า ไม่มีพระอรหันต์ไม่มีหลวงปู่มั่นหลวงพ่อสาหลวงตาหาบัวหลวงพ่อกันหาหรือว่าพระอริยสงฆ์ ทุกๆพระองค์เป็นหลายหมื่นนะ นี่เราเอา ตัวแทนของท่าน อย่างนี้แหละเรียกว่าถูกต้องสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจนะ ไม่ใช่อ่านหนังสือ ไม่ใช่ดูตำรา เก็บหนังสือเก็บตำราอ่านที่ใจ หัวหน้า ครอบครัว พี่น้องเฒ่าแก่อ่านที่ใจว่าอ่านที่ใจเนี่ยสัมมาทิฏฐิ จนถึงสัมมาสมาธิมันจะครบ บริบูรณ์น่ะ ถ้าเป็นธรรมจักรก็หมุนน่ะหมุนไปตาม วิถีชีวิตหรือว่าตั้งแต่เช้าลมหายใจแรก ตั้งแต่เช้า จนถึงนอนหลับลมหายใจสุดท้าย แต่ก็ยังมีลมใช่ไหม ยังมีลมอยู่นะ มันยังทำงานน่ะ มันยังทำงาน แต่ถ้าเรา สมาธิไม่พอนี่ มันก็จะฝันนะ มันก็จะฝันกลางวันกลางคืน สมาธิไม่พอ อันนั้นเป็นความฝัน เป็นความฝันถ้าพระอรหันต์ หลวงพ่อใหญ่ท่านไม่ฝัน หลวงพ่อใหญ่ไม่ฝัน ไม่มีฝันถ้าท่านนอนถ้าท่านจำวัดท่านก็หลับโอ้สุดยอด มีความสุขที่สุดในโลก หลวงพ่อใหญ่จึงให้ ถ้าท่านนอนชั่วโมงหนึ่งก็ได้ หรือเท่าไหร่ก็ได้แต่ท่านเป็นพิเศษนะ ไม่มีฝันนะ แต่เรานะ ญาติโยมนะ8 ชั่วโมงนะ ให้นอน8 ชั่วโมงนะ ถ้านอนไม่พอ เดี๋ยวตื่นขึ้นสมองจะไปสั่งงานไม่สมบูรณ์ เพราะร่างกายมันต้องใช้พลังงานใช้พลังหนึ่ง พลังงานใน สมอง สองพลังงานทางจิตวิญญาณ สามก็ลมหายใจต้องใช้พลังงานในเพียงพอเรียกว่าอย่างแบตเตอรี่อะไร โซลาร์เซลล์อะไรใช่ไหมนี่หลวงพ่ออุดมนี่ ไปดูมันหมดแสงแล้ว หมดแสงก็เอามาชาร์จอีก นั่นวิทยาศาสตร์ ต้องโฟกัส ต้องโฟกัสที่จิตที่ใจ ที่ปัจจุบันน่ะให้เข้าใจ หลวงพ่อให้เข้าใจว่า ใจนี่คิดได้ทีละอย่าง คิดได้ทีละอย่าง เพื่อให้เข้าใจง่าย พูดก็ได้ทีละอย่างทำก็ได้ทีละอย่างนี่อย่างนี้ มันก็ง่าย ถ้าเราจะไปเครียด เราจะไปสงสัยเราจะไปวิตกกังวลอันนั้นไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เรื่อง มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าไม่มีอย่างนั้น เราจะเอาอะไรมาปฏิบัติ เราจะเอาอะไรมาตั้งสติ เราจะเอาอะไรมาเจริญสติสัมปชัญญะ เหมือนนักกีฬา นักมวยที่จะขึ้นไปชกนักกีฬาที่จะไปแข่งก็ ต้องซ้อมนะ ต้องซ้อมหนักหรือว่าพิเศษเนาะ ติวเข้มแล้วก็ไปแข่งขัน อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม เขาจะตามมา อวิชชามันจะตามมา มันดับแบบไม่รู้ตัวนะ อะไรดับ ปัญญาแสงสว่างความเห็นถูกต้องมันดับนะ มันดับในสภาวะ ในตัวของเรา ในจิตในใจของเรา มันก็ดับนะ เมื่อเป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าจึง ทรงแสดงปฐมเทศนา ให้เราได้ประพฤติได้ปฏิบัติ ปลุกจิตสำนึก ปลุกจิตสำนึกก็ปลุกใจ ให้ลุกให้ตื่น เราไม่ใช่คนป่วย เราไม่ใช่คนอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่ใช่คนนอนติดเตียง นี่เป็นคนที่ เรียกว่า ตื่นขึ้น มีปัญญาขึ้น รู้เห็นตามเป็นจริง ในสภาวะ ที่เป็นปัจจุบัน ที่เป็นร่างกายก็ดี เป็นสมองก็ดีเป็นเซลล์ก็ดี เป็นอารมณ์ก็ดีแม้แต่ตา จักขุสัมผัส ที่เราเห็น หูโสตสัมผัสที่เราได้ยิน อย่างนี้ เรียกว่า วิญญาณ วิญญาณที่ตื่นน่ะวิญญาณแห่งพุทธะ ที่ตื่นรู้ มีข้อถาม มีคำถามก็มีคำตอบเห็นไหมนี่พระพุทธเจ้าคือลมหายใจสุดท้ายของเรา อาตมาถามนะ ถามให้ โยมนะ โยมมันยังไงโยมเห็นยังไง ถามให้ มันเป็นอย่างนี้ที่ มันจึงต้องมาโฟกัสนะ มาโฟกัสมาปฏิบัติ ที่กายที่ใจของเรา ที่สติสัมปชัญญะ ให้รู้เนื้อรู้ตัวอะไร ตาเห็นใจคิด หูฟัง ใจพิจารณา อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง มันเป็นทุกข์นั่งนานปวดแข้งปวดขา อนัตตาไม่ใช่ตัวตน นี่ ข้อปฏิบัติที่สำคัญ ยกเลิก ตัวยกเลิกตน ร่างกาย ธาตุดินน้ำลมไฟ อาหารใหม่อาหารเก่า เห็นไหม เสวยรับประทานกันอยู่ ทุกวี่ทุกวันอะไร ถึงกันนั้น มันก็ไม่ใช่ของเรา ทำไมไม่ใช่ของเราเกิดแก่เจ็บตายพัดภาคท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพระราชกุมารสิทธัตถะ พัดภาคจากพระมารดาตั้งแต่7 วัน เห็นไหมพัดภาคไหม พัดภาคให้จำไว้นะ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าครอบครัวสามีภรรยาที่รักสุดหัวใจในลูกๆพัดภาคไหม ให้จำไว้นี่แหละ สัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงพระเจ้า พัดภาคจากพระมารดาตั้งแต่7 วันเห็นไหม สงสารไหมสลดสังเวชไหมนั่นแหละ ท่านจึงเรียกว่า สมบูรณ์ด้วย มหาปุริลักษณะ พอ ประสูติมาแล้วนี่เดินยืน ประกาศสัจธรรม พระนางสิริมหามายาก็สวรรคต ในขั้นนี้ มันเหมือนห้องที่สะอาดสีขาวนะ มีพระโพธิสัตว์พระองค์เดียวที่จะอยู่ในครรภ์ของพระมารดาคนอื่นไม่ได้นะ ผู้อื่นไม่ได้มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่พระนางสิริมหามายาก็ รักษาศีล รักษาศีลมาตั้งหลายภพหลายชาตินะตั้งแต่อะไรพระเวสสันดร บุษดีนะพระนางบุษดี ตอนนั้น ถวายผงจันแดงให้กับ พระพุทธเจ้าวิปัสสีเนาะ ก็อธิษฐานขอให้ ได้เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้า สักชาติหนึ่ง ท่านก็ได้สมปรารถนา ก็พระพุทธเจ้าของเรา นี่ ลมหายใจแรก หนึ่ง ลมหายใจที่สอง ลมหายใจที่สามลมหายใจที่สี่ลมหายใจที่ห้า ลมหายใจสุดท้าย เราต้องบริหาร เราต้องบริหารเราต้องจัดการด้วยสติด้วยสัมปชัญญะเหมือนที่บอกเมื่อคืนนี้ เราส่วนใหญ่ไม่รักชีวิตนะ ไม่รักชีวิตทิ้งลมหายใจทิ้งคนที่อยู่เคียงข้างทิ้งคนที่เขารักเราที่สุดคือลมหายใจ นะผู้ใหญ่นะให้หายใจเข้าสบายนะ หายใจเข้าสบาย รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเรียกว่า สัมมาสมาธิหรืออริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละ เราจึงต้อง โฟกัสให้ ถึงที่สุดนะถึงที่สุดแห่งการดับทุกข์การสิ้นทุกข์ ถึงที่สุดแห่งบรมสุขก็พระนิพพานนะ ก็ดับเย็น ดับเย็นในปัจจุบันนี้แหละเหมือนอากาศอย่างนี้พอดีเนี่ย อากาศอย่างนี้พอดี ไม่ร้อนไม่เย็นมันพอดีนี่คือ นิพพานน้อยๆท่านทั้งหลาย นิพพานน้อยๆให้เข้าใจนิพพานน้อยๆคือ จุดหมายปลายทาง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ของพระอรหันต์ก็ดี ของเราก็ดีที่ยังไม่จบสิ้นในการเดินทางในสังสารวัฏใช่ไหม ท่องเที่ยวในสังสารวัฏ ละหกละเหิน ทนทุกข์ยากลำบากร้องไห้เสียใจ สุขทุกข์ยินดียินร้ายเห็นไหมนี่สังสารวัฏ ไม่ใช่ชาติหน้า หลังความตาย คือปัจจุบัน สังสารวัฏ หนึ่งทางร่างกาย ตั้งแต่เล็กจนใหญ่จนถึง ละสังขาร สอง อารมณ์ของใจ อารมณ์ของใจอารมณ์ของจิตความคิดนี่ก็เป็นสังสารวัฏเป็นวัฏจักรยินดียินร้าย สุขทุกข์ ยินดีก็พอใจ ยินร้ายก็ไม่พอใจนี่คือสามัญเรียกว่าสัญชาตญาณปกติธรรมดาของ สามัญชนน่ะ แต่พระอรหันต์ ท่านรู้ ท่านรู้เท่าท่านเข้าใจ ท่านไม่ยินดียินร้ายเพราะนี่คือ สังสารวัฏ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ถ้าเราไปยึดอารมณ์เราก็เป็นทุกข์หลวงปู่ชาท่านเทศนะ ถ้าเราปล่อยวาง มันก็เป็นอนัตตาหรือว่า ไม่ใช่ตัวตนหลวงพ่อใหญ่จึง ให้ยกเลิกตัวยกเลิกตน มันเป็นวัฏจักร มันเป็นสังสารวัฏแต่เราไม่รู้นะ แต่เราไม่รู้เพราะอะไรอวิชชาความหลงความงมงาย เชื่อมั่นตั้งแต่ตัวน้อย พ่อแม่ตั้งชื่อให้ นามสกุลให้ ก็อย่างนั้นแหละเรียกว่าฐานของมัน ฐานสมมุติของมันก็ต้องมีฐาน ต้องมีฐานสมมุตินะ ต้องรู้จัก เราก็ต้องรู้จักสมมุติ อย่างเรามีเงินอย่างนี้มีเงินทองข้าวของมีบ้านอย่างนี้ ที่ท่านว่า ไม่ใช่ของเราใช่ อันนั้นเป็นของเรามันเป็นสมมุติ มีบ้านมีรถอะไรมันเป็นสมมุตินะ เราก็ต้องหาสมมุติเราก็ต้องใช้เราก็ต้องให้เกิดประโยชน์มีรถขับมาวัด วันนี้ ทั้งเชียงใหม่นะคุณหมอนะทั้งเชียงใหม่ขับมาจากเชียงใหม่มีรถ แล้วก็มาปฏิบัติธรรมอันนี้ถูกต้องใช่ว่าใช้สมมุตินะทุกคน ก็เหมือนกันนะ ก็เหมือนกันนะ มีทั้งสมมุติมีทั้งวิมุตตินะมันจะมาด้วยกันเนาะมันจะมาด้วยกันต้องพิจารณาต้องเข้าใจให้ท่องแท้ใน พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้แหละชีวิตไม่เป็นหมัน ชีวิตไม่อาภัพ เห็นไหมหลวงปู่ดูลนะ คนเราเป็นทุกข์เพราะความคิดอะไรท่านว่านะ ท่านเทศนะ อาจารย์สิงห์ทองนะอะไรก็มี บ้านก็มีรถก็มีแต่ทำไมมันถึงทุกข์ ทำไมมันถึงยังทุกข์อยู่ นั่น ท่านว่าอย่างนั้นนะคนเราอะไรก็มีหมดบ้านก็มีรถก็มีเงินทองก็มีข้าวของก็มีแต่ทำไมมันยังทุกข์อยู่หลวงพ่อสิงห์ทองนะ เนี่ย เราต้องมาพิจารณา นะ ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ วิญญาณจะครอบจิตใจหรือว่า ถ้ามีความเห็นผิดก็ยึดเอา ถือเอาเห็นไหม นี่แหละ ท่านจึงบอกว่า เนี่ย ตามันนี่ มันมีคำพูดอยู่แต่จำไม่ได้ แล้วต่อไปนะต่อไปก็จะทำพิธีเนาะ ทำพิธีสานะ อธิษฐานเข้าพรรษาแล้วก็ขอเข้ามา ไปท่าน เดี๋ยวหันหน้าไปตั้ง